สวัสดีค่ะ
แม่แอนค่ะ
แม่แอนครับ
มาซื้อขนมเค้กไป birthday น้องกาย
วันนี้วันเกิดน้องกายนะคะได้เลือกได้ยังคะ อ๋อเอานี่เหรอคะเอาขอนไม้เนี่ยเหรอที่มีเนี่ยเหรอเอาสีอะไรดีคะ
เอาสีวานิลาดีกว่าไหมหรือเอาช็อกโกแลต
ได้นะทั้งคู่เลยปะ
เออแต่เพื่อนๆชอบสีไหนโหวตหน่อยนะ
<laughs> โหวตไม่ทันแล้วค่ะ
เอาวานิลาหรือเอาช็อกโกแลต
<laughs> ยังไงต้องซื้อแล้วค่ะวันนี้อ่ะเอาเป็นน้องกายน่าจะชอบช็อกโกแลตมากกว่าปะ
เออแบบช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ
อ่ะงั้นเอาช็อกโกแลตอันหนึ่งแล้วกันเนาะ
แต่นี้หมามาชอบนี้มากเลยนะดอก
ดอกไม้ไม่เอามันแก่ฮะเอานี้ฮะเอาของเด็กๆฮะตอนนี้ได้เค้กเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไป
รับน้องเกด
รับเด็กๆนิดนักเรียนนะคะนำน้องเกดก่อนแล้วก็รับเจ้าของวันเกิดวันนี้ค่ะดูซิว่าวันนี้นะมี
แล้วก็รับน้องกาย
อะไรหลายๆอย่างที่จะเล่นกันนะ
เซอร์ไพรส์
ต้องสนุกแน่ๆเดี๋ยวติดตามกันดีๆนะฮะ
เซอร์ไพรส์แบบว่าคิดแล้วทรมานลูกดีแท้
เฮ้ยกายแข็งแรง
วันนี้วันเกิดน้องกายสุดหล่ออายุครบ6 ขวบใช่ไหม ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ ร่วมอวยพรน้องกายหน่อยนะ โอเคป่ะ ดีใจไหมเฮ้ยดู ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
แล้ว แล้ว เดี๋ยวเราไปเดอะมอลล์กันเลยนะซื้อของขวัญวันเกิดนะ โอเคไหม โอเคไหม
ไป พร้อมยังคะ เดินไปนี่นะ
คิดในใจอย่างว่าอยากซื้ออะไรเป็นพิเศษไหม
หนูคิดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเกสเลยนี่วันเกิดกายเอา ยังไง
L L
เอา กายอยากได้ LOL เหรอ
ไม่ใช่หรอก
พูดจริงๆเหรอ
ไม่ใช่หรอก
ฮะ เดี๋ยวไปดูดีกว่านะว่ามีอะไรเนาะ เราก็มาถึงที่ เรียบร้อยฮะกายจะซื้ออะไรเป็นของขวัญวันเกิดดีคะเอาชุดชั้นในไหมคะ ไม่เอาเอาอะไรดีคะ เอาอะไร เอาคิดไม่ออกแล้วทำไงครับไปแผนกไหนก่อนเอาเลือกก่อนเร็ว
ของเล่นกับ
ไปของเล่นไปดูก่อนไป วันนี้มาม่าจะให้งบเท่าไหร่ฮะ
มาให้งบไว้ 1,000 บาท
โอเคค่ะอ่ะไปดูสิกายจะได้อะไรไหม ดูกระฉับกระเฉงใหญ่กระฉับกระเฉงใหญ่
นำหน้าไปก่อนเพื่อน
นำหน้าไปคนแรกเลยฮะ เฮ้ยอย่าเอาเลยของเล่นน่ะซื้อเสื้อผ้าดีกว่า ไม่เอาเอาของเล่น
เอานี้เหรอ เหลือเท่าไหร่อ่ะ18 2 36เหลือแค่ 1,400 กว่าเองค่ะอันเนี้ย
ไปซอยเนี่ย ตรงข้ามฝั่งเนี่ย เนสเหรอ ไม่ใช่เพื่อน
เฮ้ย รถไฟ เอานี่เหรอ โอ้มันเป็นรถไฟรวมร่างกับตัวอะไร รถไฟรวมร่างกับไอรอนแมน อันนี้คือมูลค่า 1,000 บาทนะคะที่ตั้งใจไว้ ได้บอก แต่ จะบอกว่า เดี๋ยวเราเดินดูให้ทั่วๆก่อนดีกว่าเผื่อมีของที่ถูกใจมากกว่านี้อันนี้วางไว้ก่อนเดินดูก่อนนะ
ไหนเป็นไง
นี่เขาได้นี้
อ๋อราคาเท่าไหร่ฮะ
1,050
โอ้ยนี่แปลงร่างได้เหรอโอ้มีใครอยากได้บ้างอย่างนี้
หนูไม่อยาก
กายเนี่ยมีตั้งหลายอย่างนะหลายตัวเลยนะ เฮ้ย
เนี่ยโอ้โหเป็นสกอร์เปียนด้วยนะแมงป่อง
เอานี้นี่ นี่ตัวใหญ่กว่านะ ฮะ อยากได้
โอ้
เอาชุดนี้ไหม
อาชุดเนี้ย
เอาชุดนี้เหรอ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
รถไฟ
มีรางด้วย
เฮ้ยโอ้
เท่าไหร่ 2,290
เฮ้ยเกินงบทำไงอะ
เกินงบตั้งเท่านึงอ่ะ
อยากได้จริงๆเปล่า
อยากได้
เปล่า อยากได้จริงๆทำไงดี ฮะทำไงดี เอางี้ถ้าอยากได้จริงๆ ต้องออกแรงกันหน่อยโอเคป่ะ เดี๋ยวเรานะครับจะให้มีกติกานิดนึงถ้าอยากได้จริงๆ โอเคไหม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะทำไงกัน อ่ะดูไว้นะนี่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะฮะว่า กายจะได้ รถไฟอย่างเดียวหรือว่าจะเอา
รถไฟที่มีรางนี่ รู้แล้วเดี๋ยวมานะ
<laughs> เอาไงดี
ตัดสินก่อน
นะ
ขอกลับไปคิด2 ชั่วโมง
ขอคิด2 ชั่วโมง ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้มีประเด็นนิดหน่อยเนื่องจากว่าพ่ออินกับแม่แอนให้งบน้องกายไป 1,000 บาท
ใช่แล้ว
แต่ว่าน้องกายเนี่ยไปเลือกของ 1,000 ก็คือเป็นไอตัวไอรอนแมน
รถไฟอย่างเดียว
2,000
รถไฟอย่างเดียวอันนั้นน่ะ 1,000 บาทอันนั้นได้เลยแต่ว่า น้องกายอยากจะได้ตัวที่มีรางด้วยใช่ไหมครับซึ่งราคามันคือ 2,200 กว่าๆนะครับดังนั้นเราจะทำไงอ่ะงบเกินพ่ออินกับแม่แอนก็เลยคิดเกมขึ้นมาถ้าสมมุติว่าทำสำเร็จก็จะได้ของเล่นอันนั้นนะกติกาก็มีอยู่ว่าต้องวิ่งขึ้นตึกผ่านบันไดหนีไฟคอนโดเรานะทุกๆ1ชั้นจะได้100
290 อินเปลี่ยนแล้ว
บาท ตกลงไหมดังนั้นของ 2,290 ก็คือชั้น0จนถึงห้องเราพอดีชั้น 23 ภายในเวลา10
สู้ไหมสู้
นาทีไหวไหมคิดว่าน้องกายจะ ทำได้หรือทำไม่ได้นะเม้นบอกกันด้วยนะเม้นบอกกันด้วยเลยนะมีนิดนึง10
อ่าใช่
นาทีแต่ว่าทุกๆ5ชั้นเนี่ยจะมี ชั้นที่5จะมีน้องเกต ยืนประจำอยู่คอยให้น้ำแล้วก็เชียร์อยู่ให้พักครึ่งนาทีทุกๆ5ชั้นนะชั้นที่10พ่ออินจะอยู่ชั้นที่ 15แล้วชั้น23ทุกคนจะอยู่แล้วถ้าสำเร็จนะ
ใช่ แม่แอนจะอยู่
ไปซื้อรางของเล่นกันโอเคป่ะโอเคไหมเอาสู้ไปสู้ อ่ะไปเปลี่ยนแต่งตัวก่อนไปแต่งชุดก่อนเดี๋ยวให้น้องกายเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะ
สู้
โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยแต่แรกเลยนะลุกขึ้นมาก่อน รับคำท้าไหมครับ รับคำท้านะครับสู้นะครับคิดว่าได้กี่ชั้นครับ
คิดว่าได้23 ชั้น
23 ชั้นนะโอเคนะ
มานี่ปาดเหงื่อเลยค่ะ
<laughs> มันค่อนข้างใครเอาใจช่วยต้องกายนะเม้นเชียร์หน่อยนะครับพอครบชั้น 5 จะเจอเจเจพร้อมน้ำนะฮะโอเคไหมนะพร้อมไหมสู้นะโอเคนะ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว เดี๋ยวเจอกันข้างบนมาดูไม่ค่อยมั่นใจแล้ว วาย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 
ไป
เอ้ามาแล้วเหรอ
โอ้โหมีเรือด้วย พร้อมไหมพร้อมไปต่อเลย
ขณะนี้พ่ออินรอประจำชั้น 10 นะครับก็ยังไม่มีวี่แววมาเจ๊แอบไปดูนิดนึงอ่ะเป็นไงฮะ
แล้ว
มาแล้วเหรอ
ใจเมื่อกี้เห็นเจ๊ไหมเมื่อกี้เจ๊ลงไปดูนะ
มาเร็วมา10 ชั้นมากินน้ำเร็วถามก่อนตอนนี้เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย เป็นไง
เมื่อกี้หนูก็วิ่งลงไป
ยังคิดว่าไหวไหมนี่ครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้วคิดว่าไหวไหม
ไหว
ไหวอยู่นะจะไปเลยเหรอพักก่อนไหม
เดี๋ยว
พักก่อนไหมเฮ้ยไม่แย่งน้องเขาอีก ไหวไหมอ่ะไปก่อนเลยเหรอไปเลยเหรอโอเคอ่ะไป
หนูอยากไปด้วยหนูขอเงิน100 บาทเพราะว่าหนูวิ่ง เพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ชั้นนี้ ไม่ต้องใจ แปะ เจ๊แอบแวะหาเพื่อน
ฮะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหรอฮะอ๋อ
ให้พัก
รู้ฮะ
พักก่อน
พักก่อน นั่งพักก่อนเป็นไงเป็นไงตอนนี้ชั้นที่เท่าไหร่รู้ไหม
ชั้นที่15
ฮะ 15แล้ว
ก็หนูดูจากนี่
อีก อ๋อ อีก8ชั้นเองครับ
เดี๋ยวทีมงาน
ไหวไหม
เสียงหอบ
ทีมงานเราทีมงานพี่ก้าวิ่งตามยังไงเอาไปแล้วโอ้ เอาไปแล้วไหม
หยุดก่อน เจไปแล้วค่ะเจหายไป
ไปแล้วนะครับไปเดี๋ยวเจอชั้น20ครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงพี่ก้าวจะเป็นลมแล้ว โอ้ย
อีกสองครั้ง
สู้
9 ไม่ใช่20 20
ตอนนี้อยู่ที่ชั้น 20 แล้วน้องกายมาเร็วน้องกายมาเร็ว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างมาถามกันมาเร็วมาเร็วมา เป็นไงบ้างครับฮะ
สนุกอะ
ฮะสนุกเหรอเหนื่อยยังดูแก้มแดงเลยดูแก้มแดงเลยฮะ
โอ้เช็ดซับเหงื่อ
พักก่อนแป๊บหนึ่งกินน้ำกินน้ำเดี๋ยวขาดใจตาย
อ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
เดี๋ยวเหลืออีก3ชั้นนะเอาเดี๋ยวพูดพร้อมแล้ววะ
งั้นสามชั้น
3ชั้นเราวิ่งไปด้วยกันนะโอเคไหม
วิ่งมาด้วยกันนะโอเค
โอเคไหมสู้ก่อนสู้ก่อน สู้ ไปวิ่งด้วยกันนะ เดี๋ยวออกเดี๋ยว ไปตามเราไป โอ้ โอ้ เอาไปเข้าห้องเลยเข้าห้องเลยวิ่งไปเข้าใช้ที่ห้องเร็ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง
หิว
ไหนชัยโยกันเร็ว
ใจโย
หันมาก่อนดิเป็นไง
เหนื่อย
ฮะเป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไหนมาลุกขึ้นมาก่อนเดี๋ยว
โอ้
เป็นไงคะ
หิว
ตกลงแปลว่าน้องกาย
พิชิตสำเร็จนะคะได้ของ
ทำสำเร็จนะคะ
กล่องใหญ่เลย
โอ้ โอเค เหนื่อยไหมครับเดี๋ยว
หนูได้เงิน 100 บาทนะป๊าป๊าหนูวิ่งให้ฉันแล้ว
เฮ้ยใครตกลงกันไว้ ฮะยังไงนะสรุปโอเคนะฮะชนะนะฮะเอาตีมือกันหน่อยแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
หัวใจนี่เต้นตึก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 เลย
กินน้ำก่อน แต่ยังไม่หมดนะวันนี้จะขาดเค้
มีด้วย
กวันเกิดไม่ได้เลยเดี๋ยวมาร่วมกันเป่าเค้กกับน้องกายกันนะ
แม่แอนยังเหนื่อยด้วยเลยเนี่ย
<laughs> มีแค่3ชั้นเอง ก็ได้เวลาสำคัญแล้วนะคะในการ Happy Birthday เด็กน้อยคนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุเท่าไหร่
6 ขวบแล้ว
6 ขวบแล้วคะเพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะมาร่วมอวยพรให้น้องกายกันนะ
ใช่แล้วค่ะ
มาร้องเพลงกันดีกว่าครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to You โอ้โหหัวเหม็น หัวเหม็นเหงื่อติด
มีความสุขมากๆนะคะ
อ่ะเป่าหน่อยค่ะโอ้โห ดีใจไหมฮะโอเคไหม
โอ้โหแล้วใครปัด
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะจะพาไปซื้อของเล่นนะตามที่สัญญาไว้โอเคบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะบ๊ายบาย
จะไปดาดฟ้าต่อ
ไปดันบ้าน จริงดิพอแล้ว23ก็พอแล้ว ฮะโอเคนะ เนี่ยทีมงาน <laughs> มีกี่ชั้น
13 ชั้น
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย